โอเค ว่ากูไม่น่าได้นี่แล้วล่ะทุกคน เอาล่ะทุกคน จากสภาพฉันว่าฉันหมดสิทธิ์ในการได้ skin ทองแล้วล่ะดังนั้น skin ม่วง skin ทอง skin ม่วงตัวคงไม่มีโอกาสแล้วดังนั้นขอให้โชค ลาก่อน แต่แฮะเอ็กก้ามาแล้วพี่ข้าวล่ะ เอ็ม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันแปลกๆนะ เพื่อน เพื่อนพี่ข้าวหายไปไหน อีก30ลูกเอาหน่อยไหม ก็งงนะจริงๆ ก็แชร์ไปแล้วนี่คุณน้ำ แชร์ไปแล้ว ไหนๆก็ไหนๆให้สักทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วช่างมัน มาดูดิใคร โอเค โอเค กูมีอะไรแปลกๆได้ใช้ กูว่ามีอะไรแปลกๆได้ใช้ มึงสองตัวมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะ มึงสองตัวมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะกูถามไป คือสาบานได้ตูมีแผนแค่จะเอาอีตานี่ แต่อีนี่มันมาจากไหนฟะ คือ เนื้อไม้
Bye, have a great time.
ไปดีกว่า